สวัสดีครับ เรื่องอิสราเอล ฮามาส ฮิซบอลเลาะห์ ฮูตี อิหร่าน มาถึงวันนี้ผู้ชมคงเห็นแล้วว่าเป็นอย่างไร ฮามาสไปเปิดอิสราเอลก่อน หวังให้เพื่อนมาช่วย แอดมินวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าไม่มีใครมา อาสาสมัครสามล้านคนจากอิหร่าน จนถึงวันนี้ก็ไม่มีวี่แววเดินทางมาถึงกาซาจนอิสราเอลราบกาซาไปหมดแล้ว ฮามาสแทบไม่เหลือแล้ว จากตอนแรกที่กองเชียร์ฮามาสมั่นใจว่าจะเอาชนะอิสราเอลได้ ก็ต้องอยู่กับความเป็นจริง ต่อมาฮิซบอลเลาะห์กองกำลังใหญ่ มีขีปนาวุธ สองแสนลูก แอดมินวิเคราะห์ว่าไม่ถึงขนาดนั้น ตอนนี้เลบานอนก็พังราบหมดสภาพฮิซบอลเลาะห์ส่วนอิหร่านก็เงียบไม่เห็นตอบโต้ ไหนขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิก ไหนทดสอบอาวุธร้ายแรงสำเร็จ อิสราเอลต้องวกหัวกลับ ความจริงเห็นแล้วว่าอิหร่านไม่พร้อมรบ เราเป็นเหยื่อของการปั่นข่าวนะครับ ทั้งอิหร่านทำลาย เอฟ สามสิบห้า ไอ ยี่สิบ กว่าลำ อิหร่านทดสอบอาวุธสำเร็จ รัสเซียจะช่วยอิหร่านแบบเต็มที่ อาหรับจะมารุมอิสราเอล แอดมินก็วิเคราะห์ให้เหตุผลไปหมดแล้ว ก็ให้ผู้ชมพิจารณาเอาเองนะครับ เอาจริงกองเชียร์อิหร่านก็มโนเก่งเหมือนกัน วันก่อนมีข่าวออกหมายจับเบนจามินเนทันยาฮู นายกของอิสราเอล จากศาล ไอ ซี ซี หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศ หลายคนดีใจ แต่ว่าอิสราเอลมีสิทธิ์อุทธรณ์หรือว่าคัดค้าน ก็เป็นการกดดันให้อิสราเอลพักรบ ข้อหาคือเนทันยาฮูและก็โยอาฟกันลั่น มีส่วนรับผิดชอบในการเกิดการอดอยากในฉนวนกาซา ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโจมตีกาซา ตรงๆก็คือข้อหาจิ๊บจอย มันเป็นเกมของโจไบเดนที่กดดันอิสราเอลให้พักรบ เพราะว่านานาชาติกดดันสหรัฐให้ทำอะไรบ้าง มองไปที่ความอดอยากที่เกิดขึ้น แต่ก่อนอิสราเอลก็ยอมให้ส่งสิ่งของช่วยเหลือในกาซา แต่ว่ามาระงับหลังจากที่เห็นสิ่งของช่วยเหลือของ ยู เอ็น ไปอยู่ในห้องของฮามาส ในตอนจัดการผู้นำฮามาสได้ จึงสั่งระงับไปนะครับ ก็เพื่อกดดันฮามาส ชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ก็ต้องกดดันอิสราเอลแบบนี้ อิสราเอลก็อุทธรณ์ระหว่างนี้ก็จับเนทันยาฮูไม่ได้ กองเชียร์อิหร่านดีใจออกหมายจับ แต่ว่าดูไส้ในแล้วข้อหาเล็กน้อย ซึ่งศาล ไอ ซี ซี ก็ไม่มีอำนาจบุกจับเนทันยาฮู ผู้นำอิหร่านถึงขั้นบอกว่าน่าจะลงโทษหนักไปเลย ไม่ได้ดูข้อหานะครับ สรุปไม่มีใครไปจับเนทันยาฮูได้ แค่กดดันให้พักรบ อิสราเอลก็ต้องยอม เพราะว่าโจไบเดนยังมีอำนาจอยู่ แค่เดือนกว่าๆเท่านั้นยอมไปก่อน เอาจริงโจไบเดนก็ปั่นป่วน แอดมินยังมองว่าโจไบเดนเล่นการเมือง ตั้งแต่เรื่องของยูเครนจนถึงอิสราเอลก็ขวางไว้ไม่รู้ทำไมนะครับ เหมือนตั้งใจให้ฮิซบอลเลาะห์รอด รวมตัวกันได้ ทั้งๆที่มันจะจบอยู่แล้ว อิสราเอลต้องยอมพักรบ หกสิบ วัน ทำให้พวกฮิซบอลเลาะห์อ้างได้ว่าตัวเองชนะ อ้างว่าอิสราเอลเสียหายหนัก จนต้องขอพักรบ อ้างตามเคย ที่จริงตัวเองจะเกมอยู่แล้ว อิสราเอลต้องถอนทหารออกจากเลบานอน ตรงนี้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ยังดูงงๆกันอยู่ว่าจะเอาอย่างไร อธิบายเพิ่มเติม พักรบ หกสิบ วัน เป็นการพักรบในเลบานอน ในกาซาไม่เกี่ยว เป็นการกดดันของสหรัฐกับฝรั่งเศส เพราะว่าเลบานอนเสียหายหนัก ให้ชาวบ้านได้รับการช่วยเหลือก่อน จริงๆ อิสราเอลโจมตีทางตอนใต้ของเลบานอน แล้วก็บางส่วนของกรุงเบรุตเมืองหลวงเท่านั้น ถือว่าไม่ได้โจมตีทั้งประเทศ อิสราเอลประเมินแล้วว่าหยุดได้ในระหว่างรอไบเดนหมดอำนาจ ดีกว่าขัดใจกัน แล้วโจไบเดนมาปั่นป่วนอิสราเอล ไบเดนสั่งระงับการช่วยเหลือลงไปก็ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะสนับสนุนอิสราเอล แต่ว่ายังไม่มีอำนาจในช่วงนี้ อิสราเอลก็หงุดหงิด แต่ว่าต้องยอม มองในทางที่ดี อิสราเอลก็จะได้พัก หลังจากที่รบมานาน จัดกำลังเติมเสบียง อิสราเอลก็พูดแบบนั้น ทางฝ่ายกองเชียร์ฮิซบอลเลาะห์ก็เอาไปพูดอีกว่า อิสราเอลขาดกำลัง ขาดเสบียง จนต้องขอพักรบไปแบบนั้นอีก จริงๆฮิซบอลเลาะห์หยุดก่อนอิสราเอลอีก ถ้าไม่มีนานาชาติกดดัน อิสราเอลโจมตีหนักกว่านี้ นี่ถือว่าปานีแล้วนะครับ ส่วนสหรัฐต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ไม่งั้นอิสราเอลก็ไม่ยอม มีรายงานว่าสหรัฐจะขายยุทโธปกรณ์ให้กับอิสราเอล หกร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาท ก็คือสหรัฐต้องส่งเจแดมมาให้กับอิสราเอล ในระหว่างพักรบ สหรัฐกับอิสราเอลตัดกันไม่ได้อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าฮิซบอลเลาะห์จะดีใจไหมแบบนี้ อย่างน้อยก็ได้หายใจ แต่ว่าอิสราเอลบอกไว้แล้วว่า ในระหว่างพักรบ หกสิบ วันนี้ ถ้าฮิซบอลเลาะห์โจมตีอิสราเอล อิสราเอลพร้อมจัดหนักเหมือนเดิม พอฮิซบอลเลาะห์อาการแบบนี้ ฮามาสในกาซาก็ท้อใจ จริงๆก็น่าจะท้อใจมานานแล้ว พึ่งพาไม่ได้ ฮิซบอลเลาะห์พักรบ ฮามาสก็อยากจะพักรบบ้าง เพราะว่าอิสราเอลจะหันมาใส่ฮามาสแบบเต็มที่ในระหว่างพักรบกับฮิซบอลเลาะห์ ตอนนี้ฮามาสก็ยื่นความต้องการพักรบไปให้กับผู้เจรจา ทั้งอียิปต์ กาตาร์ สหรัฐ เอาจริงฮามาสแทบไม่เหลือแล้ว ฮามาสต้องการพักรบเพื่อแลกตัวประกันอย่างจริงจัง และก็ได้รับการช่วยเหลือด้านอาหาร เพราะว่าอิสราเอลระงับไปนานเดือดร้อน สภาพตอนนี้หมดสภาพทั้งฮามาสฮิซบอลเลาะห์ลุ้นไม่ขึ้น ต้องบอกกองเชียร์ไว้เลยนะครับ ส่วนอิสราเอลเสียหายน้อย แทบไม่มีผลทางเศรษฐกิจ ฮูตีก็เงียบไปแล้ว ส่วนอิหร่านยังแข็งก้าว บอกว่าใกล้ตอบโต้อิสราเอลแล้ว แอดมินจนลืมไปแล้วว่าอิหร่านจะตอบโต้ใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ผ่านมาแล้วหลายวัน นึกว่าอิหร่านลืมไปแล้ว จริงๆถ้าอิหร่านไม่พูดก็ไม่มีใครสนใจ พออิหร่านพูดขึ้นมา มันก็มัดตัวเอง ก็รอดูว่าอิหร่านจะตอบโต้อย่างไร ขีปนาวุธไฮเปอร์ซอนิก หนึ่งพัน ลูก ส่งมาได้เลยนะครับ จะรออะไร มันมีค่าเท่ากัน โจมตีวันนี้โจมตีวันหน้า หรือว่าโจมตีวันไหน ถ้าโจมตีช่วงนี้โจไบเดนยังพอปรามอิสราเอลได้แต่ถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาเมื่อไหร่โดนัลด์ทรัมป์ตัวสนับสนุนอิสราเอลเลยนะครับ แอดมินเห็นสื่อต่างประเทศพยายามตั้งคำถามว่าพักรบ หกสิบ วันจะแก้ปัญหาได้ไหมจริงๆไม่ต้องถามมันแก้ไม่ได้อยู่แล้วการจะแก้ปัญหาได้ต้องแพ้ชนะกันไปข้างแล้วต้องไม่ให้อิหร่านไปสนับสนุนกองกำลังอิหร่านห้ามยุ่งให้เขาคุยกันเองถ้าไม่มีใครสนับสนุนฮามาสกับฮิซบอลเลาะห์ก็คงไม่มีปัญหาอย่างดีก็แค่เถียงกันไม่ลงไม้ลงมือเรื่องอิสราเอลกับยูเครนมันต่างกันนะครับต้องแยกแยะช่วงก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะมาคงเบาไปแล้วไบเดนไปพักผ่อนได้ตามสบายใจแต่ถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาเมื่อไหร่หลายคนอยากรู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร แอดมินคิดว่าจะเด็ดขาดมากขึ้นแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์คงมาแก้ปัญหาไม่ได้ทุกอย่างพันธมิตรต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์ก็มีแต่ว่าพวกรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือจะเกรงใจสหรัฐมากขึ้นสุดท้ายก็อยู่ที่ผลประโยชน์ว่าจะพอใจไหมไม่พอใจก็ก่อกวนพอใจก็เงียบการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์อยู่แล้วบางทีการบริหารจัดการใช้พระคุณอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้พระเดชด้วยแต่ว่าที่แน่ๆมหาอำนาจไม่รบกันเองอยู่แล้วก็แค่ต่อรองผลประโยชน์ส่วนตัวน้อยๆก็เป็นหมากให้เขาเดินเกมต่อไป ถ้าผู้ชมชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็กดติดตามให้แอดมินด้วยเพื่อเป็นแรงใจช่วงนี้แอดมินทำคลิปน้อยเพราะว่าต้องดูแลพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหมอบอกว่าอยู่ได้แค่หลังปีใหม่ก็อีกสองเดือนเท่านั้นแอดมินจะพยายามทำคลิปออกมานะครับอาจจะหายไปบ้างแต่ก็ไม่นานยอมรับว่าแอดมินอยู่ได้เพราะว่าผู้ชมต้องขอขอบคุณไว้ด้วยขอบคุณทุกคนนะครับ